สวัสดีครับ สวัสดีหลังสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่ 17 แล้วนะครับ ผ่านสงกรานต์มานะครับ ผมก็อวยพรในปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่ซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปปี 2567 นี้นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 17 นะครับ เมษาปี 2567 นะครับ วันนี้ก็มีรถเข้ามาแนะนำนะครับ คันนี้ลูกค้า จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ เราก็เลยต้องรีวิวลงให้ลูกค้าได้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นเจ้า อีสุดีแมกซ์ นะครับ หลังจากสงกรานต์นะครับ ช่วงสงกรานต์ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยผู้ที่ติดตามในช่องทางเพจ ช่องทาง YouTube นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูรถกันเลยครับ กับเจ้า อีสุดีแมกซ์ คันนี้นะครับ ในวันหลังสงกรานต์นะครับ ใครอยากได้รถก็รีบๆเข้ามาดูได้เลยนะครับ มาชมรถกันเลยครับ ก็เข้ามาชมรถกันเลยนะครับ กับเจ้า อีสุดีแมกซ์ ปี 2010 นะครับ คันนี้ SLX นะครับ เป็นตัว Highlander ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ ราคาเท่าไหร่ 200,000 กว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งราคาในคลิปนะครับ วันนี้ผมพาจะดูรอบเลยนะครับ คันนี้มีลูกค้านะครับเข้ามาจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ ติดเครดิตติดบูโรออกได้ แต่ลูกค้าไม่ผ่านนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ผมก็เลยต้องมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับ 9 อีสุดีแมกซ์ คันนี้ ราคาบอกให้ลูกค้าได้เลยก็คือราคาอยู่ที่ 265,000 บาท เล่มพร้อมโอน นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ถามว่าเครื่องดีไหมเครื่องโอเคแล้วนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่ 4 เส้นนะครับ สีไม่มีตำหนิเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนกับ อีสุดีแมกซ์ 2.5 Highlander ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ เล่มพร้อมโอน บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทย ติดเครดิตติดบูโรออกได้ไหมออกได้นะครับ แต่ต้องตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ อาชีพไหนนะครับที่ติดเครดิตติดบูโรแล้วออกง่ายนะครับ ติดเครดิตติดบูโรนะครับก็คือให้ลูกค้าได้เข้าใจนะครับว่าติดเครดิตติดบูโรติดอย่าติดมากนะครับ ติดคือรถยนต์นี้ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าติดคือรถยนต์ยังไม่ได้ แต่ถ้าติดเรื่องพักหนี้ธกส ติดล่าช้า ติดแท็กซิ่งนะครับ หรือว่าติดธนาคารออมสิน ติดคืนมอเตอร์ไซค์ ติดบ้านอย่างเงี้ยได้นะครับ ส่งล่าช้าอะไรได้ แต่อย่าติดคืนรถยนต์นะครับ ยังไม่ได้นะครับ แต่ถ้าติดพวกที่ผมไล่มา แต่อย่าติดเยอะนะครับ ติดน้อยๆนะครับถ้าติดเยอะๆอย่างเงี้ย ส่งฟ้องศาลเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องตามเงื่อนไข แต่ถ้าลูกค้าอยากจะผ่านง่ายๆ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าอาชีพเกษตรกร คุณต้องมีสมุดเขียว และสำเนาที่ทำกินแนบ อันนี้คุณผ่านแน่นอน 100% อันนี้ผ่านแน่นอนนะครับ หลายคนลูกค้านะครับที่ติดเครดิตนะผมจะไล่ ก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปดูรถนะครับผมให้ลูกค้าที่ติดเครดิตฟังก่อนนะครับก็คือสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตลูกค้าที่โทรเข้ามาส่วนมากผมถามว่าพี่ครับมีที่ทำกินไหมมีอะไรไหมบางคนก็บอกว่ามีแต่บางทีต้องแนบโฉนดด้วยเหรอ ถ้าลูกค้าติดเครดิตนะครับติดคืนมอเตอร์ไซค์ติดอะไรอย่างต่างเนี่ยถ้าลูกค้าผ่อนจะผ่อนรถตั้งใจจะซื้อรถผ่อนรถจริงลูกค้าต้องกล้าแนบเอกสารพวกนี้นะครับสำเนาที่ทำกินนะครับถ่ายเอกสารมาแนบไว้เลยเขาไม่ยึดหรอกครับแต่เขาต้องรู้ว่าลูกค้า ทำอาชีพเกษตรกรจริงนะครับเพราะว่าเราบางทีเราไม่มีสมุด เขียวเกษตรกรเราก็ต้องมีสำเนาที่ทำกินอันนี้ในการเงื่อนไขออกรถอยู่แล้วของผมไปออกรถไปออกรถให้แม่ผมก็เอาสำเนาที่ทำกินโฉนดที่ดินแนบไปเหมือนกันอันนี้ผมก็ผ่านนะครับถ้าลูกค้ามาบอกว่าอาชีพรับเหมาก่อสร้างรายได้เยอะเดือนละ 30,000 40,000 นะครับ บอกได้เลยไฟแนนซ์เขาไม่เห็นนะครับเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าอะไรรับเงินสดเอกสารไม่มีอันนี้ไฟแนนซ์เขาก็ไม่รับก็คือมันอยู่ที่ไฟแนนซ์เลยนะครับไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับลูกค้าต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีผมก็บอกโฆษณาติดเครดิตติดบูโรได้ถ้าคุณลูกค้ายื่นเอกสารได้ครบผมก็บอกได้เลยว่าจบได้รถแน่นอนนะครับแต่ถ้าลูกค้ากักเรื่องเอกสารกลัวเดี๋ยวเขาไปยึดธงยึดที่ ถ้าลูกค้าที่จะซื้อรถถ้ากลัวแล้วลูกค้าก็ไม่ได้รถแน่นอน เพราะอะไรกลัวจะผ่อนรถไม่ไหวกลัวจะคืนรถอันนี้คือความกลัวขั้นแรกแล้วถ้าคุณลูกค้ามั่นใจตัวเองว่าผ่อนรถได้ลูกค้าก็ซื้อได้นะครับจัดเอกสารให้ได้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับคันนี้เป็น อีสุดีแมกซ์ นะครับ 2.5 ปี 2010 นะครับเป็นเครื่อง 2.5 คอมมอนเร็วนะครับราคาก็อยู่ที่ 265,000 บาทนะครับมาดูเลย สีไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับภายในสวยมากนะครับบอกเลยไฟตาตัวเดิมนะครับฝากระโปรงตัวเดิมนะครับทุกอย่างนะครับสภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับกระจกก็เป็นตัว ของ อีซูเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ภาษีก็เป็นปี 67 นะครับผมต่อภาษีให้แล้วนะครับอันนี้เดือนธันวาวันที่ 21 ธันวา 67 นะครับตัวนี้ยังไม่ได้ลอกออกให้นะครับด้านข้างนะครับสีไม่มีตำหนินะครับยางเป็นยางรีโอนะครับยางใหม่4เส้นเลยนะครับอันนี้ยางใหม่4เส้นพร้อมกับแม็กปัดเงาใหม่เรียบร้อยนะครับบันไดข้างมีนะครับด้านข้างหูกระจกนะครับทุกอย่างโลโก้ไฮเลนเดอร์นะครับตัวนี้เป็นโครเนียมสวยๆเลยนะครับมือจับโครเนียมฟิล์มดำนะครับคิ้วมีนะครับหลังคาเป็นไงบ้าง หลังคาสวยไม่มีบุบนะครับเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับภายในนะครับถือว่ากล้องนะครับเป็นกล้องถอยตัวนี้เป็นกล้องถอยด้วยจีเนเตอร์นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับตัวนี้เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ 265,000 บาทนะครับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าราคานี้ราคาลดกระหน่ำเลยนะครับยอมขายขาดทุนเลยนะครับคันนี้นะครับเพราะว่าซื้อมานะครับตอนนั้นนะครับ ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับ ผมก็เลยขายขาดทุนนะครับ อะไรต่างๆ สภาพดีมากเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับภายในสวยมากนะครับ ด้านพงด้านข้างประตูลำโพงอะไรต่างๆ สภาพโอเคนะครับ 265,000 บาทเองนะครับสำหรับคันนี้นะแคปเปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สีเคยทำมานะครับ ยางหลังใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับคัดซีนะครับ ไม่เป็นสนิมไม่ผุแน่นอนนะครับ ด้านข้างต่างๆ สภาพโอเคเลย 265,000 บาทนะครับ เริ่มต้นสำหรับลูกค้าติดเครดิตติดบูโร ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 35,000 บาทสำหรับลูกค้าติดเครดิตนะครับ ติดเครดิตติดบูโร ดาวเริ่มต้น 35,000 ลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนก็ดาว 35,000 ได้เหมือนกันนะครับ เอกสารตามเงื่อนไขไฟแนนซ์นะครับ ด้านท้ายไฟท้ายนะครับ สวยๆนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับ กันชนท้ายมีให้พร้อม หมายเลขทะเบียนสวยด้วย 17194 นะครับ หมายเลขทะเบียนนี้กล้องถอยมีนะครับ มือจับโคเนียมนะครับ โลโก้ไฮแลนเดอร์นะครับ ทุกอย่างสภาพนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่มีการบรรทุกหนักนะครับ ฝาท้ายนะครับ ด้านท้ายเดิมไหมเดิมแท้แน่นอนนะครับ ด้านท้ายเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างเลยนี่นะครับ ก็ปั๊บนะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายเดิมๆสวยๆเลยนะครับคันนี้กับคันนี้เลย อีสุดีแมกซ์ 2.5 ปี 2010 นะครับABS นะครับ ระบบเบรกก็เป็น ABS แล้วนะครับ กล้องทงกล้องถอยมีให้เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่ 4 เส้น ด้านข้างสวยๆ ใสๆ ไม่มีตำหนิ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ เรียบร้อยหมดเลย รถอยู่ในที่สภาพพร้อมใช้งานสวยด้วยนะครับ 265,000 บาทเองกับ อีสุดีแมกซ์ คันนี้นะครับ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้าระบบ safety lock อะไรต่างๆ สภาพสวยเต็มนะครับ เครื่องเต็มนะครับ เครื่องดีนะครับ คันนี้ก็ถามว่าเครื่องดีไหม เช็คแล้วตรวจสอบให้แล้วเข้าศูนย์อีซูซุให้เรียบร้อย เช็คเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้การันตีได้นะครับ ไม่มีควันแล้วไม่ควันขาวไม่อะไรนะครับ ไม่มีนะครับ เช็ค ทำให้ศูนย์ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ผมจะพาดูนะครับเนี่ยห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีรั่วเลยนะครับ ตอนนี้คือทุกอย่างเครื่องนะครับ ฝาครอบวงครอบวาล์วอะไรต่างๆ สภาพเครื่องไม่รั่วไม่ซึมแน่นอนนะครับ ดูนะครับ ทุกอย่างนะครับ ห้องเครื่องใสๆเลยตอนนี้ก็คือสภาพเครื่องโอเค 100%นะครับคานหน้านะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพของเดิมแท้นะครับน็อตฝากระโปรงการขยับเขยื้อนจริง แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ รอยมาร์คทุกอย่างไม่มีการชนด้านหน้ามาแน่นอนหม้อน้ำเดิมนะครับแผ่นเพจนะครับของเดิมแท้โรงงานนะครับ หมุดในนะครับ เดิมอยู่นะครับ วงกลมอะไรต่างๆ สภาพนะครับน็อตรอยมาร์คต่างๆ สภาพของเดิมนะครับ ทุกอย่างระบบเบรก ABS นะครับ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ ลูกค้านะครับว่าเครื่องมันเป็นยังไงทำไมมันมีควันไหมนะครับ ผมจะเร่งเครื่องให้ดูเลย อันนี้คือนี่นะครับ เนี่ยนะครับดูนะครับเนี่ย ไม่มีนะครับควันไม่ขาวไม่อะไรแล้วนะเห็นไหมครับ นะครับควันไม่ขาวไม่อะไรนะครับอันนี้คือสภาพสวยเลยนะครับเครื่องดีเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีซึมด้วยนะครับเครื่องไม่มีซึมไม่มีอะไรเลยนะครับตอนนี้ สภาพเครื่องโอเคเช็คให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับทุกอย่างนะครับสภาพดีๆเลยนะครับ การไอไหมนะครับอีสุนะครับใหม่ป้ายแดงของผมก็มีไอขึ้นมานะครับผมไม่ต้องถามเลย MU-X นะครับผม 1.9 มีไอเวลาวิ่งไปร้อนๆมันก็ต้องมีไออยู่แล้วแต่ตอนนี้ไม่มีไอนะครับไม่มีไอไม่มีอะไรเลยครับก็อีสุ เป็นของมันประจำอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องไปดึงก้านวัดของอีสุอีสุมันมีอยู่แล้วแต่คันนี้เครื่องดีเครื่องเนียมนะครับเครื่องดีเลยนะครับตอนนี้เครื่องดีมากเลยนะครับ 265,000 บาทนะครับกับคันนี้เลยรถวิ่งอยู่ที่ 120,000 กิโลเองนะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นไงเป็นไงนะครับไม่มีการ remap เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆสวยๆเนี่ยนะครับเนี่ยเลยนะครับกับ อีสุดีแมกซ์ คันนี้นะครับเนี่ย นะครับสวยได้ผ่านได้การได้ใช้งานได้เลยนะครับนะครับ คลิปแรกหลังสงกรานต์นะครับผมขออนุญาตนะครับ แอร์ไม่ต้องพูดถึงเย็นฉ่ำเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับเนี่ยนะครับแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะครับภายในสวยๆนะครับ นะครับลูกค้านะครับต้อนรับหลังสงกรานต์นะครับใครสนใจ อีสุดีแมกซ์ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับเล่มพร้อมโอนบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคานี้เอาไปเลย 265,000 บาทนะครับไม่ต้องต่อรองกันแล้วลดสุดๆเลยสุดแค่นี้แล้วนะครับก็คือพร้อมเลยพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าได้เลยนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรหาได้เลยที่เบอร์ 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้ขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างก็ไม่เป็นไรนะครับขออภัยด้วยเดี๋ยวอยากดูช่วงล่างอะไรต่างๆผมลงคลิปให้ดูได้แน่นอนช่วงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอย่างมีคันนึงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าผมกำลังเตรียมรถส่งมอบให้ลูกค้าด้วยนะครับคันนี้นะครับ อีสุดีแมกซ์ ปี 2010 นะครับคันนี้หลุดจากลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับเลยต้องมารีวิวนะครับราคา 265,000 บาทนะครับสนใจโทรหาได้เลย 0985984026 ใครโอนมัดจำก่อนได้ก่อนนะครับโอนมัดจำก่อนได้ก่อนผมบอกได้เลยผมขออนุญาตต้องมีการโอนมัดจำนะครับเพราะว่าลูกค้าทุกคนตอนนี้เมื่อวานนี้นะครับขอบคุณทั้ง4คันนะครับที่โอนมัดจำมานะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับ ในช่วงสงกรานต์ไม่ได้เอ่ยนามครับก็คือนิสสันนาวาร่าสีขาวครับ FC จากเกาหลีใต้โอนมัดจำมานะครับจำนวน 5,000 บาทนะครับ ส่วนคันที่2นะครับ FC จากลำปางนะครับ ก็โอนมัดจำมาจัดไฟแนนซ์นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ FC ที่ลงบอกว่าสุรินทร์ไม่ใช่ศรีสะเกษนะครับ พี่คุณพี่ที่อยู่ศรีสะเกษโอนมัดจำจบเงินสดมาอีก 5,000 บาทนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นวีโก้แสนกว่าบาทนะครับ ด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ FC จังหวัดชัยนาทวันนี้นะครับ โอนเข้ามาอีก 10,000 บาทนะครับ กับ Toyota r e v o นะครับ โอนมัดจำมานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ทุก ๆ จังหวัดด้วยที่ไว้ใจนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ร้านของเราชื่อเต็มๆว่าหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ แต่ช่อง YouTube ก็นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ไปด้วยนะครับ ในช่องทางเพจก็นิพนธ์ออโต้คาร์ฝากกดแชร์ไปด้วยนะครับ ใครที่อยากได้รถมือสองแล้วก็มั่นใจสภาพที่แบบว่าจัดไฟแนนซ์ได้ราคาไม่แพงค่างวด 5-6 พันก็ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์4-5 พันราคารถไม่เกิน 3 0 0 0 0 4 0 0 0 0นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ แสนกว่าบาทนะครับ200,000 300,000 400,000มีให้เลือกทั้งนั้นเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆ จังหวัดที่โอนมัดจำมา ใครสนใจคันนี้นะครับ อีสุดีแมก ปี 2010 คันนี้โทรหาได้เลย 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ บางที่นะครับเร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะอาจจะมีคลิป เชิญพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ร่วมทำบุญนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้กับท่านพระครูนะครับ เพราะว่าเป็นพระครูอยู่ที่บ้านเกิดผมนะครับ อยู่ที่ อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในวัดของนิคมติดสถานีตำรวจนิคมห้วยผึ้งนะครับ ผมจะพาลูกค้าใครที่ติดตามในช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์เดี๋ยวจะพาร่วมทำบุญ 5 บาท 10 บาท 1 บาท 2 บาทนะครับ ก็คือจะให้ลูกค้าทุกคนเดี๋ยวให้เห็นก่อนเดี๋ยวผมลงคลิปเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมว่างนะครับว่ากุฏินี้ใช้มานาน มันทรุดโทรมมากนะครับ ผมไปเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ อันนี้คืออยากทำบุญนะครับ ก็ ติดตามได้ในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับช่องทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับ คันนี้สนใจนะครับ 265,000 บาท เล่มพร้อมโอนจัดส่งได้ทั่วไทย สวัสดีครับ